สวัสดีครับ คลิปนี้ทางทีมงาน hrzoft จะมาสอนวิธีเพิ่มพนักงานเข้า เครื่องสแกนนิ้วนะครับ ก็ขั้นแรกเข้าสู่โหมดแอดมินก่อนนะครับ กดปุ่มโอเคครับผมสแกนลายนิ้วมือนะครับ เลือกหัวข้อการจัดการผู้ใช้นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็เลือกผู้ใช้ใหม่นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อนะครับ ผมขอพิมพ์เป็น B นะครับ พอพิมพ์ชื่อเสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วก็สิทธิผู้ใช้เนี่ยก็เลือกเป็นผู้ใช้ปกติธรรมดานะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ลายนิ้วมือนะครับ ก็ใส่ว่าเขาต้องการสแกนลายนิ้วมือไหนก็ใส่เข้าไปเดี๋ยวผมทดสอบโดยใส่เลขเก้านะครับ คือนิ้วนิ้วก้อยนะครับพอกดเลขเก้าปุ๊บกดโอเคเพื่อยืนยันนะครับ แล้วก็ให้เขาสแกนลายนิ้วมือสามครั้งนะครับ แบบนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ ต่อไปก็จะมีลายใบหน้าด้วย ถ้าเกิดต้องการสแกนใบหน้าก็เพิ่มได้เลยนะครับ เมื่อเราเพิ่มเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กด อี เอส ซี ออกมานะครับ อี เอส ซี อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็สาธิตนะครับ ก็ให้พนักงานเนี่ยที่เพิ่มมาเนี่ยลองสแกนลายนิ้วมือเข้ามา
ขอบคุณค่ะ
ก็ประมาณนี้นะครับ ครับผม สวัสดีครับ